แกงเห็ดของคนภาคเหนือทำยังไงอร่อยไหมนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้จะเป็นน้องเห็ดอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะคะ เห็ดตัวแรกจะเป็นเห็ดหัวดำๆที่ขายในเซเว่นชื่อออเรนจิอะไรไม่รู้สักอย่างนี่แหละทุกคน แล้วก็จะเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ ใส่ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเห็ดหัวขาวที่ขายอยู่ในเซเว่นเหมือนกัน ตบท้ายด้วยเห็ดเฟืองนะคะ ทุกคน เห็ดฟางนั่นแหละ แล้วก็หั่นหั่นหั่นลงแบบนี้ จะได้เห็ดเท่านี้เลย เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำเอาน้องเห็ดไปล้างกัน การล้างของหนูก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็โคเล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 แบบนี้ แล้วก็เอาน้องขึ้นมาสะเด็ดนะคะ ทุกคน ต่อไปเรามาทำน้ำพริกแกงกันนะคะ ทุกคน เราก็จะใส่พริกนะคะ แล้วก็เป็นตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใส่ชูรสนะคะ ตามด้วยเกลือ แล้วก็กะปิค่ะทุกคน แล้วก็ตำตำตำโคเลโคเลโคเลนะคะ แล้วหลังจากตำได้ที่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปต้มน้ำให้เดือดกันค่ะทุกคน แล้วเราจะนำสากนะคะ ที่เราใช้ตำเมื่อกี้เอามาล้างในหม้อเลย เพราะว่าจะทำให้น้ำแกงของเราอร่อยขึ้นนะคะ พร้อมกับครกด้วยนะคะ ทุกคน คือน้ำล้างครกนะคะ คนภาคเหนือเขาเชื่อกันว่า ถ้าเอาน้ำล้างครกมาใส่มันจะอร่อยมากๆ ทุกคนจ๋า แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอให้น้ำมันเริ่มเดือดนะคะ ทุกคน หลังจากนี้เราก็ล้างครกล้างอะไรไปก่อนนะคะ รอเวลาเนาะ หลังจากนั้นหนูก็จะคนๆๆๆ แล้วก็เทน้ำปลาร้าลงไป เจน เห็นไหมว่าน้ำของเราเริ่มจะแบบเจ้มจ้นแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่เห็ดลงไป คนโคเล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 นะคะ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็รอให้น้องเริ่มเดือดนะคะ แล้วก็ลองชิมดูว่ารสชาติได้หรือยังนะคะ แล้วเราก็ไปต่อที่สุดท้ายเลย ผักกระถินค่ะทุกคน ไปล้างผักกระถินเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็รอให้น้องสุกนะคะ จังหวะนี้ก็คือคนโคเลโคเลโคเล แล้วก็รออย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ล้างไม้ล้างมือล้างมีดล้างอะไรรอนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ จะมีน้ำฟูๆออกมาแบบนี้ นี่คือเดือดเสร็จแล้ว แล้วก็สุกแล้วนะคะ เป็นขั้นตอนอันตักใส่ถ้วย น่ากินมากๆทุกคน แล้วก็เห็ดนี่คือเป็นเห็ดสดเพราะเราเลือกกันเองนะคะ ทุกคน แล้วก็ดูหน้าตา แล้วก็น้ำซุปของเขาก็คือเจ้มจ้นนะคะ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็คืออร่อยจัดๆเลยทุกคนจ๋า ก็จัดใส่ถ้วยแบบนี้แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะทุกคน พอรับประทานแล้วเห็นไหมว่าน่ากินมากๆ ไปลองทำกันนะคะทุกคน รับรองว่าราคานี้ไม่ถึง 100 แน่นอนค่ะ ไปจัดเลย